หนึ่งสองครับสวัสดีครับ รายการอะไรลูก
อยากอายของเจ้าพี่ตัง ชาแนล
พี่ตังจ๋า
แนว
แนว วันนี้พี่ตังจะพาเลาะนะครับ ไปซื้อของรีไซเคิลไปซื้อของห้างกันมื้อนี้ครับ เพราะว่า พ่อกับแม่มีตังค์ เฮ็ดอาชีพอิสระ ซื้อพวก พลาสติกแข็งพลาสติกกรอบนะครับ เดี๋ยวเฮาไปซื้อฮอดไสไปจังใดมื้อนี้สิไปไสเนี่ย ว่าในเขตภาคอีสานผมว่าไปทุกจังหวัดนะครับ บ่ว่าที่เป็นนครพนมสกลนคร อุดรธานี แล้วก็ ตกตอนเย็นมา 3-4 โมงแลงเฮาก็ต้องหวนกลับมารับ ทางพี่ตังเพิ่นซึ่งเพิ่นเรียนอยู่ในตัวอำเภอ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปไสเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับสวัสดีฟาบ หลังจากส่ง เจ้าของช่องเพิ่นขึ้นรถ ตู้เรียบร้อยแล้วก็ พ่อกับแม่ก็ออกเดินทางครับ ปลายทางจังหวัดสกลนครครับ อำเภอวานอนอำเภอวาริช ประมาณนี้แหละครับ ชีวิตการเดินทางก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ละมื้อครับ ส่ง ลูกขึ้นรถตู้เดินทางไปโรงเรียนแล้วก็พ่อกับแม่ก็เดินทางต่อครับ ชีวิตประจำวันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ไปตามเส้นทางครับ ท่าคันทูชัยวาน สว่างแดนดินแล้วก็ วานอน วาริช เก็บตามร้านของเก่าต่างๆครับ ครับโอ้รถหลายครับมื้อนี้เช้ามื้อนี้เปิด เรียนมื้อแรกวันจันทร์ครับ เดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดถึงร้าน ของเก่ารับซื้อของเก่าเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เบิ่งเฮาซื้อของแบบใดซื้อลักษณะใด ในการใช้ชีวิตประจำวันหารายได้ของ พี่ตังชาแนลครับผม นี่ละหมองทำงานครับ หาเอาทีละว่า หาหยัง
ของดี
<laughs> หาของดี ก็สิประมาณนี้แหละครับนี่ประมาณนี้เฮ็ด เก็บมันเป็นชิ้นส่วนครับออกมาชิ้นส่วนลักษณะนี้แหละครับ ซุ้มนี่เป็น <coughs> แยกเสื้อแยกสีไหมครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปครับ
อืม
<laughs>
ว่าเฮาอยู่นอกก็บ่ฮู้ดอกว่า
บ่ครับข้างในก็บ่มีหยังครับพวกผมผ่านมาก็บ่มีหยัง คือกันแหละครับ
เป็นพักๆเนาะ
แม่นครับ มันก็บ่ได้ห่างซุมื้อเนาะ ของก็ได้
บ่ได้หาทุกมื้อคือว่านั่นล่ะ
ครับผม
คือเขาคือเฮานี่ล่ะ
<laughs>
เข่งจักโล
ประมาณ2 โลจ้ะจ้ะ
สิ่งที่ได้ และแล้วก็เป็นวันของเรา วันนอนครับ เบิ่ง ขี่รถเปล่ามาตั้งแต่ ทางโทษ มันเป็นมือของเรา บ้านเต็มเลย
เรียนรู้
300-400 โล400 โล วนถึงทางนี้
เป็นอย่างนี้
เบิ่งชิ้นงานที่เขาไปเก็บครับ
มันปะ
ครับผม นี่เบิ่งชิ้นงานครับ นี่โอ้หลายครับ มื้อนี้หมานจะเช้าเลยมื้อนี้ บ่เช้าดอกครับเที่ยงแล้ว โอ้ ทั้งฮ้อน ของหลายครับ อยู่ว่านอนนี่ครับของหลายครับ ร้านรับซื้อของเก่าครับแต่พวกผมเล่นพวกพลาสติกกรอบพลาสติกแข็งไหมครับ ทรง บด นะครับเพิ่งจับ ได้ไปรับต่ออีกร้านหนึ่งครับ อันนี้300 กว่าโลครับ นี่คู่ชีวิตครับย่างขึ้นมาอยู่นี่นะครับ แม่ของพี่ตัง ชาแนล โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ร้านต่อไป
บาดนี้กะว่า เตรียมรถจะโทรไปหา
ครับผม โอ้ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ผมมักเอามือต่อมือให้ดีครับ ยังวานแล้วครับผมได้ตลอดครับโอ้หมานี่แล้วครับหมานี่แล้ว หมาน เพียของ
มือข่อยบ่ได้พลาสติกเนี่ย
โอ้
พลาสติกเพชรข่อยยอมรับอยู่ พลาสติกเพชรข่อยหามือต่อมือก็ได้
<laughs>
เพราะลูกค้าข่อยเบิดบ้าน
ครับผม โอ้
คันเพชรน่ะข่อยหาได้
ครับครับ
ซุมือก็ได้เพชร
โอ้
คนละบริษัทเด้
บริษัท
เอ้ โอ้คุณนายเพิ่นเขียนเอาหยังนั่น
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน ห่วย บ่แม่น <laughs> พลาสติกแข็ง มื้อนี้มานี่หลีครับมาสุเทียบ่เคยขึ้นงานเก็บเต็มเที่ยงมื้อนี้ได้เที่ยงครับมื้อนี้โอ้ได้การครับมาพ้ออ้ายเราคนบ้านเดียวกันพร้อม เพียเพิ่นกำลังอันรื้อโทรทัศน์ สุดยอดอีหลีครับ
เลื่อยเพิ่นเนี่ย
เออ ปาดพี่ครับ
คือว่าคือเฮาหมู่จักเอาเนาะจังซี่ส่งไปให้หยัง หมู่ที่สอนโทรทัศน์มาเห็นนี่เพิ่นก็คนเอาเพิ่นเอาเพิ่นก็ยกไปเลยดิ
อันนั้นเขาไปเปลี่ยนไปซ่อมใหม่เฉยๆครับ
เพิ่นก็ให้ซิให้ซ่าเนาะเฮาก็
ครับผม
เป็นหยังเนาะเอาไว้ก็โฮกจังซี่นะ
ครับผม นี่แผงวงจรจากทีวีครับ เพิ่นถอดรื้อออกมาเรียบร้อยแล้ว จากตัวนี้แหละครับนี่อีพ่อเพิ่นกำลังรื้ออยู่สร้าง ครับผมเอาเดี๋ยวเจอกันไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอเวลาขึ้นของแป๊บนึงครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เต็มรถแล้วครับมื้อนี้เต็ม ประมาณเที่ยงครับมื้อนี้มันครับ กลับบ้านครับมุ่งสู่กาฬสินธุ์ เดี๋ยวนี้อยู่ สว่างแดนดินนะครับ อยู่สว่างแดนดินครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมุ่งสู่กาฬสินธุ์นะครับ ถนนหนทางเพิ่นก็พัฒนาใหม่เลยครับ แล่นลำบากแหน่จักหน่อยครับแออัดแหน่จักหน่อยเพราะว่า ถนนทุกเส้นทางครับของจังหวัดสกลนครเดี๋ยวนี้ แทบจะปรับปรุงใหม่หมดนะครับ จาก2เลนก็กลายเป็น 3-4 เลนขึ้นไปครับจาก ลูกรังก็สิกลายเป็นซีเมนต์ เป็นถนนลาดยางไว้นั่นแหละครับถือว่าพัฒนาอยู่เลยครับบ้านเฮาก็เลย นี่ครับถนนสองฝั่งทางครับ คนกำลังพัฒนาครับ อาจจะแล่นยากแน่จักหน่อยก็ฝากไปถึงผู้ใช้รถใช้ถนนเด้อครับ ระมัดระวัง แน่จักหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้ถนนหนทางเฮาก็ ก่อสร้างครับทุกสายทางเลยครับทุกเส้นทางของจังหวัดสกลนครนี่ถ้าเกิดมุ่ง หน้ามาทางสกลนครนี่ครับ เพิ่นสิทำการซ่อมแซมหมดทุกเส้นทางเลยครับเบิ่งเอารถ แล่นยากแน่จักหน่อยครับ แต่มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีครับหมานได้กลับไว ทุกมื้อยัง4 โมง 5 โมงแลงพุ่นเด้อครับจังสิได้อวยกลับ มื้อนี้หมานเลยครับบ่ายกว่าๆก็กลับแล้ว อันนี้ก็มาถึงสว่างแดนดินบ่าย 2แล้ว ติดตามกันไปครับว่าเฮาสิไปเฮ็ดจังไดไปฮอดแล้ว สินค้าที่อยู่เทิงรถเฮานี่ครับพวกรีไซเคิลครับพลาสติกแข็ง เฮ็ดจังไดต่อติดตามกันต่อไปครับ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับ ของครับรถ <coughs> ครับสินค้าครับมาส่งถึงที่ให้กับลูกค้าครับ อาชีพนี้ ผู้คนส่วนมากรังเกียจครับ แต่เป็นอาชีพเงินอาชีพทอง อาชีพที่ มีหยัง เล่นลับ <coughs> อยู่ในตัวของมันเองนะครับ บางคนก็ว่าขยะทองคำบางคนก็ว่าขยะ ฟื้นชีวิต ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ สิ่งที่เราค้นหาของ ตัวเจ้าของเองว่าเราต้องการแบบใด ต้องการเป็นทาสอยู่ในออฟฟิศหรือว่าต้องการเป็น ความตัวของตัวเองครับค้นหาให้พ้อแต่สำหรับผมผมมักในทาง อิสระ แบบนี้ครับ ชีวิต ดูดีครับ แต่บ่มีเงินใช้ก็มี ชีวิตดูลำบากแต่เงินฝาก หลายก็มีคือกันครับ สำหรับผมเป็น มนุษย์ อิสระผมมักแบบนี้ครับ หากินนำของห้าง สบายสบายครับรีไซเคิล เฮ็ดมื้อนี้ กินมื้อนี้ แล้วก็หลายมื้อเฮาก็กินได้อีกสบายครับ สำหรับผู้ที่ยังมองหาอาชีพก็สนใจ ทักได้ครับ อาชีพนี้สบายครับสบายสบายสบายอีหลีครับ เฮาอยากตื่นจักโมงก็ได้อยากไปจักโมงก็ได้เก็บของมาแล้วเฮาก็มาขายให้เพิ่น ขายแล้วเฮาก็สบาย นอนพักผ่อนได้ครับ ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับคลิป พี่ตังพาเลาะนำเนี่ยครับ มื้อนี้พาเลาะหาเงินหาของห้าง หลายอย่างหลายแนวครับ ทุกอย่างอยู่ในตัวของมันเองครับ ขอบคุณมากๆครับกดติดตามด้วย สวัสดีครับ